สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ พี่น้องครับวันนี้เนี่ย ขอพูดขอเน้นย้ำเรื่องไอ้เจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยพี่น้องในกลุ่มไลน์เราเนี่ยบางคนจะอาจจะหลงทางไปแล้ว นะฮะแต่ว่ายังไปไม่ไกลนะครับวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ไม่สามารถที่จะทนดูได้นะครับเพราะว่ากลัวพี่น้องเราจะหลงทางไปไกลกว่านี้นะครับพี่น้องครับสังเคราะห์แสงเนี่ย พี่น้องต้อง ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เขาใช้ ให้เป็นวาระแห่งชาติของเขานะครับเขาใช้เจ้าตัวสังเคราะห์แสงเนี่ยในการใช้เกี่ยวกับเรื่อง กสิกรรม นะฮะปลูกพืชต่างๆนะครับ ประมงฮะเลี้ยงสัตว์ อ่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ทุกชนิดนะครับ แล้วก็ประมงหมายถึงสัตว์น้ำทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นปลากินเนื้อปลาสวยงามปลาอะไรที่เขาใช้ส่งออกเนี่ยฮะเขาใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับทีนี้นี่ ก่อนอื่น จะพาพี่น้องจะพูดให้พี่น้องฟังว่าสังเคราะห์แสงเนี่ย หลักสำคัญอีกตัวหนึ่งคือเขาจะมาใช้กำจัดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ นะครับ แล้วก็ กำจัด ความเป็นพิษนะฮะ ธาตุที่อยู่ในดินเนี่ยที่เป็นพิษที่อยู่ในดินเนี่ยใช้กำจัดตัวนั้นนะครับซึ่งเขาลงทุนมาเป็นไม่รู้กี่สิบล้านนะฮะจ้างนักวิชาการเนี่ยระดมสมองกันมาเพื่อทำห้องแลบ แล้วก็ทำงานวิจัยออกมากว่าจะได้ตรงนี้ออกมานะพี่น้อง นะครับ เสร็จแล้วณเวลานี้เนี่ยเขาใช้มาตั้งเป็นเกือบร้อยปีแล้วมั้งเขาพัฒนามาซึ่งเป็นเจ้าแรก ของโลก ที่เขาทำตัวนี้ขึ้นมาวิจัยตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ย หัวเชื้อเลี้ยงไข่เนี่ยเขาก็ยังใช้เหมือนที่ผมแนะนำพี่น้องอยู่นะครับเสร็จแล้วตอนนี้เนี่ย ในเมืองไทยเราเนี่ย บางที มาพัฒนานะครับมาพัฒนาซึ่งใช้ความคิดของตัวเองเนี่ย ว่าตัวนี้มันจะดีจะดีจะดีก็ใส่อะไรต่างๆนานาลงไปพี่น้องครับ ผมจะพูดให้ฟังว่าสังเคราะห์แสงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เขามีฤทธิ์เป็นด่าง มีฤทธิ์เป็นด่าง ซึ่งมาบวกกับ ธาตุอาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรดเนี่ยเวลาเราใช้ลงไปในดินเนี่ยไอ้ด่างกับกรดเนี่ยมันจะไปปรับสภาพให้ดินให้กลายเป็นกลาง ให้เหมาะแก่การเพาะปลูก ซึ่งคนบางกลุ่มนี้เขาบอกว่าถ้าเราจะเพาะปลูกเนี่ยให้เราเอาดินนี้ไปตรวจสภาพ เพื่อจะปรับสภาพดินให้มันกลายเป็นกลางเพื่อจะเหมาะแก่การเพาะปลูกแต่ตรงนี้ผมเคยบอกพี่น้องว่าไม่จำเป็นหรอกครับพี่น้อง ไม่ต้องเอาดินไปตรวจแค่เรามีตัวเนี้ยซึ่งมีฤทธิ์เป็นด่าง แล้วก็มีน้ำหมักปลาซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรด ฮะแล้วก็มีธาตุอาหารครบทุกอย่างทั้งธาตุอาหารหลักอาหารรองและก็อาหารเสริมนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยพี่น้องของเราเนี่ยในกลุ่มของเราเนี่ย มีคนเอามาแชร์แล้วก็มีคนโทรเข้ามาถามผมว่าทำไมอาจารย์ไม่ใส่กะปิไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่ปลาร้า ไม่ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ บางคนเขาพาทำ อ่ะ ผมก็บอกว่า ถ้าใส่ลงไปแล้ว คุณจะเอาธาตุอาหารตัวไหนฮะใส่ลงไปเพื่อประโยชน์อะไร เขาก็ตอบไม่ได้ ฮะ ฮะพอตอบไม่ได้ปุ๊บทีนี้พอพอเข้าไปใช้งานเขาก็ ไม่ได้เชื่อคำเรานะฮะเอาไปใช้งานปุ๊บเขาบอกว่าโทรมาถามอาจารย์เอ้า ผมเอาไปใช้แล้วทำไมใบมันไหม้ สังเคราะห์แสงอาจารย์บอกอาจารย์ใช้ทีละห้าลิตรครึ่งก็ไม่เป็นไรเนี่ยแค่ผมไปใช้นิดเดียวเนี่ยทำไมใบมันไหม้ ทำไมใบมันเสีย ทำไมพืชมันตาย ผมจะบอกให้นะครับพี่น้อง สังเคราะห์แสงเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีฤทธิ์เป็นด่าง ให้เรามาใช้ปรับปรุงดิน นะฮะแต่เมื่อไรที่พี่น้องเติม ปลาร้าลงไปเติมน้ำปลาลงไป เติมอย่างอื่นลงไปที่มันไม่ใช่ที่มันไม่ใช่ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่ไม่ใช่หัวใจของเขาเนี่ยครับ ไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ย อันนี้ขอบอกขอบอกออกตัวก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นความคิดของผมส่วนตัวนะครับ เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมแล้วก็ เป็นความคิดส่วนตัวถ้ามันไปขัดกับความรู้สึกของใครแล้วก็ขัดกับองค์ความรู้ของใคร คนใดคนหนึ่งเข้าเนี่ย ก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่า ผมมีสิทธิ์ที่จะคิด และมีสิทธิ์ที่จะแนะนำสมาชิกของผมลูกศิษย์ลูกหาของผมเพื่อที่จะไม่ให้หลงทางนะครับเสร็จแล้ว ในเมื่อได้ฟังตรงนี้แล้วใครพอใจที่จะใช้แบบไหนก็แล้วแต่นะครับ ตอนนั้นก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมถือว่าผมทำดีที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้กลับมาเข้าเรื่องของเรา ถ้าเมื่อไรที่พี่น้อง อันนี้ ย้ำเฉพาะสมาชิกในกลุ่มของเรานะครับ กลุ่มอื่นที่ไม่ฝักใฝ่ในเรื่องอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ก็ อย่าเข้ามาต่อต้านนะครับฟังแล้วก็แล้วกันไปปล่อยทิ้งตรงนั้นไว้นะครับ เราไม่ว่ากันนะครับถ้าเมื่อไรที่พี่น้อง ใส่ประเภทน้ำปลาอ่าซึ่งมันทำมาจากปลา ใส่ปลาร้า ใส่กะปิหรือว่าใส่อะไรที่นอกเหนือจากไข่อย่างเดียวเนี่ย ที่ทำให้เขากลายที่เขาทำให้เขามีฤทธิ์เป็นกลางไอ้เป็นด่างเนี่ย ในเมื่อเขาได้รับสิ่งเหล่านั้นลงไปปุ๊บเนี่ย ตัวเขาเองจะกลายเป็นกรดพี่น้อง มันจะกลายเป็นกรด นี่ไง พอพี่น้องเอาไปลดเยอะๆเหมือนที่ผมทำเนี่ยผมทำทีละห้าลิตรครึ่งเนี่ยผมลดทีละห้าลิตรครึ่งให้พี่น้องดูในคลิปวิดีโอเนี่ยพี่น้องถึงบอกว่ามันไหม้มันไหม้ เพราะว่าเขาแปรสภาพกลายเป็นกรด พอกลายเป็นกลายเป็นกรดปุ๊บไอ้ความเป็นด่างมันก็ไม่มีละ พอพี่น้องเอาไปพ่นผสมเยอะๆเหมือนผมผสมเนี่ยผมผสมเนี่ย อ่าเป้หนึ่งเนี่ยผมจะใช้หนึ่งขวดเลยเห็นไหมครับผมไม่เป็นไรเลยใบกับสวย อ่าแต่ที่พี่น้องเอาไปใช้เนี่ยพี่น้องไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้แต่แต่ทำไมใบไหม้นี่แหละคือเขาเปลี่ยนสภาพกลายเป็นกรดนะฮะ แล้วเมื่อไหร่ที่พี่น้องเอาไปลดลงดินปุ๊บเนี่ย น้ำหมักปลาหรือน้ำหมักตัวอื่นที่พี่น้องใช้เนี่ยมันเป็นกรดอยู่แล้ว ยิ่งไปเจอดินที่เป็นกรดอยู่แล้วเนี่ยเอาตัวนี้ไปเติมมันก็กลายเป็นกรด พอกลายเป็นกรดปุ๊บ พืชดูดความเป็นกรดขึ้นมา ใบมันก็ไหม้ ยิ่งไปพ่นยิ่งมาซ้ำเติมอีก มันไม่มีตัวไหนไปแก้ความเป็นกรดให้กลายเป็นด่างให้กลายเป็นกลางให้มันเจือจางลงได้เลย มีแต่กรดกับกรดกับกรด เพราะฉะนั้น พี่น้องเข้าใจหรือยังครับว่าทำไมผมถึงไม่ให้พี่น้องเนี่ย ผสมอย่างอื่น แค่อย่างเดียวนี่ก็พอแล้ว พี่น้องไม่ต้องไปเพิ่มเวลาไม่ต้องไปเพิ่มงานไม่ต้องไปเพิ่มต้นทุนไม่ต้องไปหาให้มันเหนื่อย ครับ พี่น้องครับ ผมบอกพี่น้องแล้วถ้าพี่น้องเดินตามผมเนี่ยผมไม่พาพี่น้องหลงทางแน่นอน ขอให้มั่นใจนะครับ ขอให้มั่นใจผมไม่พาพี่น้องหลงทางแน่นอน อ่ะ สิ่งที่ผมทำเนี่ย ง่ายสุดแล้วที่ผมจับมือจับใส่มือให้พี่น้องเนี่ย พี่น้องอย่าพยายามออกจากทางเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวมันจะหลงทาง อันนี้ง่ายสุดแล้วแล้วก็ดีที่สุดแล้ว ผมคัดสรรมาให้พี่น้องเนี่ยดีที่สุดแล้ว นะฮะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเนี่ยเวลาพี่น้องฟังเนี่ยให้พี่น้อง อย่าฟังเฉยๆอย่าดูเฉยๆให้พี่น้องคิดแล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็แยกแยะว่า อันเนี้ยมันจริงเหมือนที่อาจารย์พูดไหมมันถูกต้องไหม แล้วพี่น้องมาทดลองแล้วโอ้มันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วพี่น้องค่อยหันกลับมาที่เดิมนะครับหลงทางไปแล้วก็ไม่ว่า พี่น้องที่อยู่ข้างๆกันน่ะสะกิดกันบ้างเฮ้ยเฮ้ยเองหลงทางแล้วหลงทางแล้ว สะกิดกันบ้างนะครับอย่าปล่อยให้พี่น้องเราหลงทางไปนะครับพี่น้อง ถ้าหลงไปไกลนี่กูไม่กลับเนี่ยมันจะเป็นผลเสียกับพี่น้องเองนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไอ้เรื่องสังเคราะห์แสงเนี่ยจึงอยากจะฝากไว้พี่น้อง ผมบอกแล้วเดินตามผมมาผมไม่พาพี่น้องหลงทางหรอกผมรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วผมไม่โดนแรงต่อต้านเยอะหรอก นะครับ ความจริงใจตรงนี้เนี่ยผมมีให้พี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ ผมไม่หลอกพี่น้องกันแล้วกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะฝากไว้แค่นี้ หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจในเกี่ยวกับเรื่องสังเคราะห์แสงแล้วนะครับคงจะหมดปัญหาแล้วเนาะ ครับพี่น้องครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามไว้นะครับเผื่อมีคลิปดีๆก็จะส่งถึงมือพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ